สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ จันทา จากโรงเรียนเทศบาล ห้า เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง
ผม นายทัศนสิทธิ์ แสงสว่าง โรงเรียนเทศบาล ห้า เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง
สวัสดีครับ ผมนายกิตติสรจิต นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง โรงเรียนเทศบาลห้า เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับ
มีตำนานเล่าขานถึงเมืองนามท่าข้าม ซึ่งแฝงไว้ด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ว่า ภายหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาถูกทหารพม่าตีจนเมืองแตกพ่าย บรรดาแม่ทัพทหารนายกองที่รอดชีวิตต่างพากันอพยพผู้คนหนีมาซ่องสุมกำลังเพื่อรอกอบกู้แผ่นดิน โดยแบ่งแยกเป็นกลุ่มก๊กหลายกลุ่ม แต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งเดินทางมาตั้งค่ายพำนักอยู่ที่บริเวณรอบเชิงเนินสูงเมืองท่าข้าม หรือบริเวณควนพุนพินในปัจจุบัน และเรียกชุมนุมกลุ่มของตนว่า นาสีสงคราม ขุนศึกเป็นผู้นำกลุ่มนั้นเคยมีตำแหน่งสูงในระดับพระยา หรือพระยา มีฝีมือทั้งด้านการยุทธพิชัยการรบ และเวทมนต์คาถา โดยสามารถกลายร่างเป็นเสือ หรือจระเข้ได้ แต่ด้วยท่าข้ามเป็นเมืองติดน้ำ ขุนศึกผู้นี้มักจะแปลงร่างเป็นจระเข้ดำลงไปอยู่ในถ้ำขนาดใหญ่ใต้น้ำ และว่ากันว่าถ้ำแห่งนี้ยาวไปจนถึงเกาะเหนอ ซึ่งอยู่ไกลออกไปหลายสิบกิโลเมตร เมื่อรวบรวมพลมาอยู่ที่ท่าข้าม พญาขุนศึกผู้นี้จึงถูกเรียกว่าพญาท่าข้าม
เมื่อแปลงร่างเป็นจระเข้ท่องเที่ยวไปตามลำน้ำ จึงมักมีภรรยาตามเส้นทางอยู่เสมอ ภรรยาคนแรกของพญาท่าข้ามชื่อว่าแม่ยายถิ่น หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหลามแม่ยาย ส่วนภรรยาคนที่สองเป็นชาวเกาะหนอ ชาวบ้านจึงเรียกว่าแม่ยายเกาะหนอ นอกจากนี้พญาท่าข้ามยังได้มีแม่ยายบางบาน ชาวตำบลท่าโรงช้าง แม่ยายบ้านนาซึ่งเป็นชาวตำบลน้ำนิ่ง อำเภอบ้านนาเดิม แม่ยายระนอง แม่ยายถลาง จังหวัดภูเก็ต และแม่ยายม่วงเอ็น อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นภรรยาอีกด้วย
จนกระทั่งเกิดไปหลงรักแม่ยายป่าปันหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าแม่ศรีวันทอง นางพญาจระเข้ซึ่งงามผุดผาดด้วยมีผิวพรรณเหลืองเปล่งปลั่งประดุจทอง แต่แม่ศรีวันทองนั้นมีคู่รักอยู่ ชื่อพญายอดน้ำ มีอาคมแกร่กล้าในการแปลงร่างเป็นงูยักษ์ได้ จึงเกิดศึกชิงนางระหว่างพญาท่าข้ามในร่างจระเข้กับพญายอดน้ำในร่างงูยักษ์หลายวันหลายคืนจนเลือดแดงฉานไปทั้งแม่น้ำตาปี แต่ในที่สุดพญายอดน้ำก็อ่อนแรงจนต้องล่าถอยกลับไป แม้จะเป็นเรื่องราวต่อๆกันมา แต่ปัจจุบันชาวพุนพินต่างก็เคารพศรัทธาในพญาท่าข้ามมาก จนมีศาลบูชาถึงสองแห่ง แห่งแรกอยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำตาปีริมทางริมทางรถไฟของข้างศาลเจ้าสุราษฎร์ อีกส่วนหนึ่งอยู่ตั้งบริเวณวัดท่าข้าม
สำหรับประวัติของพญาท่าข้ามที่กล่าวไว้ข้างต้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น หากอยากศึกษาเพิ่มเติม สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของพญาท่าข้ามและเมืองท่าข้าม ขอบคุณครับ